สวัสดีค่ะ พบกับต้นน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ต้นน้ำอยู่ที่อาคารปลูกศรัทธาค่ะณวัดพระธรรมกายค่ะ วันนี้เราจะมาอบรมเรื่องโครงการฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพ พนักงานประจำหน่วยระบบการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ และประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองสามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ภาคเช้านะคะ เราจะมีการอบรมค่ะ และภาคบ่ายเนี่ยเราจะมีภาคปฏิบัติว่าแล้วก็ตามกันไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงไปกันเลยจ้า
อาหารที่เด็กมีอาหารติดหลอดลมหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเข้าอ้อมหลังเลยเขาจะเป็นไง ถ้าสมมุติว่าคนนี้เขาอุดกั้นทางเดินหายใจจนหมดสติแล้ว แล้วก็กระแทกสวนกลับไปตรงตำแหน่งที่เราวัดได้ หัวต่ำนะ เป็นแรงโน้มถ่วงเนาะเอาหัวต่ำนะคะ ลองเดินหนูหนูช่วยพี่เดิน เขาจะมีอีกหนึ่งโอกาสเพิ่มขึ้นมาทันทีคือโอกาสรอดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันอยู่ในมันเป็นกฎหมายนะ ถ้าสมมุติเราอยู่ในความอยู่ในสถานะที่เราสามารถช่วยเหลือได้แล้วเราปล่อยปละไม่ช่วยเหลือ อันนี้แหละผิดกฎหมาย
เราจะมาดูขั้นตอนนะคะ การเรียกคนไข้ที่หมดสติไปนะคะ เชิญเลยค่ะพี่คะ
คุณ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 อ่า
อย่างแรก ค่ะ
ไม่หายใจไม่รู้สึกตัวเริ่ม
ค่ะ
ซี พี อาร์ อ่าไปเอา
นี่นะคะ อันนี้ต้องเป็นจังหวะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นจังหวะที่ติด เราอาจจะเอาออกได้แป๊บหนึ่งเนาะอ่า
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำเร็วแล้วเราก็ติด โอเค
อ่ายกมือขึ้นค่ะ แนะนำให้ทำการช็อก
แหมก็จบลงไปแล้วนะคะกับโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการของอบตคลองสามของเรานะคะ ครั้งหน้าเนี่ยต้นน้ำเนี่ยจะพาไปติดตามกิจกรรมดีๆของอบตคลองสามนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
It's everything I want.